คอลัมน์ คนปลายซอย คำตอบจากพระเจ้า เมื่อคืนพระเจ้าส่งแฟกซ์มาถึงผม ให้บอกพี่ตี๋หัวตั้งว่า ประตูล้มเจ้าบานแรก ล้มทับสมุนก้าวไกลแบนแต๊ดแต๋ไปซะแล้ว ปฏิรูปแบบปฏิวัติ คือต้องขุดรากถอนโคน ตามแนวทางศาสดาผู้นำจิตวิญญาณใต้กระโปรงเด็กนั่นน่ะ ถ้าถือดี-ดันทุรังไปต่อ เบาสุดก็คุกตามกฎหมายในระบบนิติบัญญัติ หนักสุดก็กิโยตีน ตามกฎประชาภักดิ์ในระบบนิติราษฎร์ ศาลรัฐธรรมนูญบอกมาตรา 112 น่ะ แก้ได้ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าจะแก้ต้องทำในกระบวนการทางนิติธรรมโดยชอบ ทั้งตีทั้งศาสดาตาตี ทั้งพรรคก้าวไกล และทั้งบางจานระดับคณบดีนิติศาสตร์ท่าพระจันทร์ ทำเป็นซื่อ ไร้เดียงสา ไม่เข้าใจว่าโดยชอบนั้น กรอบมันอยู่ตรงไหน และแค่ไหนจึงจะเรียกว่าโดยชอบ ตะมุตะมิ น่ารักจัง ดร.มุนินกับดร.ปิยบุตรนี่ ศาสดากฎหมายมธ.ด้วยกัน ฟังทัศนวิพากษ์ของเขา หลังศาลมีคำวินิจฉัย มีกิริยาการเหมือนโรดลัคนา บอก ผายสองมือ ยักไหล่ เสยะปากพูด แนวทางไปสู่เป้าหมายของขบวนการ3นิ้วก้าวไกลที่ต้องทำต่อจากนี้ สิ่งที่ต้องล้มก่อนไม่ใช่กฎหมายอาญามาตรา 112 หากแต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญ เขาบอกศาลรัฐธรรมนูญล้ำแดนอำนาจฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และขัดขาขบวนการล้มเจ้ามากไปแล้ว ดร.ปิยบุตร นอกจากออกคลิปออกสื่อตามหน้าจอแล้ว ยังโพสต์เฟซชนศาลกันตรงๆ ปิยบุตรแสงกนกกุล ข้อเสนอทางกฎหมายที่พอเป็นไปได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน รัฐธรรมนูญคือระบบความสัมพันธ์ทางอำนาจขององค์กรต่างๆ ในรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ประมุขของรัฐ รัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญ ศาล การต่อสู้กับศาลรัฐธรรมนูญที่ใช้อำนาจล้ำแดนองค์กรอื่นๆ ต้องให้องค์กรที่ถูกล้ำแดนใช้อำนาจโต้กลับไป เช่นใช้อำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญ แก้ไขพรป.แก้ไขพรบต่างๆ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นนี้ ผู้แทนราษฎรพรรคการเมืองยังพอหลงเหลืออำนาจทำอะไรได้บ้างในเวลานี้ 1. แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 49 ตีกรอบอำนาจศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้รวมถึงการใช้อำนาจของรัฐสภาและการเสนอร่างกฎหมาย 2. แก้รัฐธรรมนูญกำหนดห้ามมิให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้าแทรกแซงสกัดขัดขวางกระบวนการนิติบัญญัติ เว้นแต่กรณีการตรวจสอบว่าร่างพรบขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ภายหลังจากรัฐสภาให้ความเห็นชอบและยังไม่ทูลเกล้า 3. แก้รัฐธรรมนูญและพรบศาลรัฐธรรมนูญตีกรอบและจำกัดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ 4. แก้พรบศาลรัฐธรรมนูญยกเลิกความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ 5. แก้รัฐธรรมนูญเปลี่ยนองค์ประกอบและที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 6. แก้รัฐธรรมนูญยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญและกำหนดให้องค์กรอื่นทำหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญแทน 7. หากอ่านจากคำบังคับของศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นได้ว่าศาลสั่งดังนี้ 1. สั่งการให้พรรคก้าวไกลและพิธาเลิกแสดงความเห็นเพื่อให้มีการยกเลิก 112 2. ไม่ให้มีการแก้ไข 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบ ซึ่งคำนี้น่าจะอนุมานจากคำวินิจฉัยนี้ได้ว่าห้ามแก้ใน3ประเด็นที่ศาลบอกว่าเป็นการล้มล้าง ได้แก่ห้ามย้ายหมวดห้ามกำหนดเหตุยกเว้นความผิด เหตุยกเว้นโทษ ห้ามกำหนดให้ยอมความได้และห้ามกำหนดให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ดังนั้นศาลไม่ได้มีคำบังคับสั่งห้ามแก้ 112 โดยเด็ดขาด ยังคงเสนอแก้ 112 ในประเด็นอื่นได้ เช่นลดโทษจำคุก ยกเลิกโทษขั้นต่ำจำคุก 3 ปี แยกฐานความผิดหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายออกจากกัน กำหนดให้นายกรัฐมนตรีหรือคณะกรรมการพิเศษทำหน้าที่ร้องทุกข์กล่าวโทษคดี 112 เป็นต้น แน่นอนอาจกล่าวกันว่าไม่มีทางสำเร็จ จะไปหาเสียงข้างมากจากไหนจะผ่านด่านสวหรือไม่ และสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็จะขวางอีก แต่อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยที่ฝากเอาให้ผู้แทนราษฎรใช้แทนก็มีพลังและสามารถแสดงบทบาทตอบโต้ศาลรัฐธรรมนูญได้การนิ่งเฉยไม่ได้ทำอะไรกับศาลรัฐธรรมนูญเลยก็จะทำให้การเมืองไทยวนลูป และปล่อยให้พวกเขาขีดวงอำนาจของประชาชนและผู้แทนราษฎรให้น้อยลงหดแคบไปเรื่อยๆผมเข้าใจประเด็นที่จารย์พูดนะ แต่คำถามพื้นๆซื่อๆตามประสาชาวบ้านที่ไม่อสัตชาติอยากได้คำตอบจากพวกจานส้มคือ 1. พวกสามนิ้วเป็นผีซอมบี้หรือไง เห็นมาตรา112เป็นสายสิญจน์จึงกลัวนักกลัวหนา ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำลาย 2. สถาบันพระมหากษัตริย์คือแกนความเป็นชาติไทยสืบต่อมาตั้งแต่โคตรเหง้าของพวกจารและผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำที่มีประเทศชาติดำรงความเป็นไทยสืบต่อกันมาได้จนใกล้พันปีก็เพราะพระมหากษัตริย์ พระองค์ไม่เคยทำอะไรให้ประชาชนเดือดร้อนมีแต่ทรงเดือดร้อนแทนประชาชน ทุกครั้งที่เกิดทุกเข็ญและทุกภัย แล้วพวกจารไปกัดกร่อนบ่อนเซาะหวังล้มสถาบันเพื่ออะไร บอกซิ 3. จารบอกที่คิดแก้เพราะหวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ประชาภักดิ์ทั้งปวงก็ขอบใจนะ แต่ขอบอกถ้าหวังดีจากใจจริงแล้วก็เก็บความหวังดีของจิ้งจอกไว้เหอะ เพียงไม่ทำไม่ใช้เสรีภาพซ่อนเร้นเพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 112 ซ่อนเล่ในเนื้อหาอย่างที่เสนอและใช้เป็นนโยบายพรรค แค่นี้เป็นความหวังดีที่น่ายินดีมากกว่าหวังดีด้วยวิธีการกัดกร่อนบ่อนเซาะอย่างที่ทำต่อเนื่องกันมาเป็นปีๆ 4. พวกจารย์นักกฎหมายระดับรองศาสตราจารย์ระดับคณบดีนิติ แกล้งโง่หรือโง่จริงๆ ที่ไม่เข้าใจคำว่ากระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบตามที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคืออะไรแบบไหน แต่ก็เข้าใจนะ คำว่าโดยชอบมันสุดประมาณจะหากรอบกฎหมายสังคมวัตถุจำกัดความได้ แต่ถ้าใช้สำนึกในสังคมความเป็นมนุษย์และใช้ควบคู่กับความรู้กฎหมาย มันจะแยกผิดชอบชั่วดีเรียกว่ามโนธรรมสำนึก เป็นสำนึกมนุษย์ ให้ซึมซับรับรู้ภายใต้กรอบของคำว่าโดยชอบได้ทางสำนึก พวกจารย์เรียนสูงสามัญสำนึกคงไม่ต่ำถึงระดับไม่รู้จักคำว่าสัตว์มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานในความเป็นสัตว์ที่เท่าเทียมกัน แต่กลับมีความเหลื่อมล้ำกันในสังคมความเป็นสัตว์ ผมไม่รู้กฎหมาย หากแต่ผมใช้สำนึกมนุษย์อ่านคำวินิจฉัยศาล ที่ศาลใช้นิติศาสตร์รัฐศาสตร์กติการะหว่างประเทศภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เชื่อมโยงความเป็นชาติไทยกับพระมหากษัตริย์ให้เข้าใจว่า ไทยมีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถาบันพระมหากษัตริย์จึงสัมพันธ์กับความมั่นคงของประเทศ เพราะพระมหากษัตริย์กับไทยหรือชาติไทยดำรงอยู่คู่กันเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นศูนย์รวมจิตใจคนในชาติ ธำรงปึกแผ่นของคนในประเทศ การกระทำความผิดต่อสถาบัน การทำเป็นขบวนการด้วยพฤติกรรมแบบนั้น จึงเป็นการกระทำผิดต่อความมั่นคงของประเทศ เนี่ย ขนาดหมา เราจุจุปากมันยังเข้าใจ แล้วเราเป็นมนุษย์ คือผู้มีใจฝึกแล้วประเสริฐ ด้วยสำนึกมนุษย์ จะไม่เข้าใจเลยหรือ จึงต้องไปแตะ ไปล้ม ไปล้างพระมหากษัตริย์ ผ่านมาตรา 112 กัดกร่อนบ่อนทำลายกันต่อเนื่อง ด้วยพฤติการชุมนุมจัดกิจกรรม ปลุกระดมผ่านสื่อออนไลน์ เสนอร่างกฎหมายซ่อนเนื้อต่อสภา และใช้เป็นนโยบายหาเสียง ขณะศาลมีคำวินิจฉัยแมปแมป เมื่อวานยังมีการปล่อยสัตว์เพศเมียสองตัวหน้าเดิม ไปแสดงลีลาเย้ยคำวินิจฉัยศาลให้เป็นการกวนตีนชาวบ้านที่กกต.เห็นไหม สำนึกกันที่ไหน ขยะสังคมพวกนี้ ถ้าไม่มีขบวนการและอาหารเม็ดหนุนหลัง จะซ่าและกร้านกระทำยิ่งกว่าหญิงรูดเสาแถวพัดพงหรือ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่วินิจฉัยให้พิธารอดคดีถือหุ้นสื่อไอทีวีกับองค์คณะที่วินิจฉัยให้พิธาก้าวไกลไม่รอดวานซืน เป็นองค์คณะเดียวกัน แต่ดร.มุนินบอก คดีพิธารอดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ถูกใจเป๊ะ เข้าใจ ชื่นใจ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเสาหลักได้ในทุกประเด็นวินิจฉัย แต่พอถึงคดีพิธาก้าวไกลไม่รอด ดร.มุนินขัดใจมาก ศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นพ่อทุกสถาบันที่ต้องหาทางกำจัดซะแล้ว ทุกประเด็นวินิจฉัย นักเรียนทุนภูมิพล นักกฎหมายแคมบริดจ์ รับไม่ได้ในคำวินิจฉัย กระทั่งคำว่าโดยชอบ ระดับคณบดียังบอกว่าไม่เข้าใจ เอาละ คุยยาวไป ขอบอกนิด เมื่อวานคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปกกต.เพื่อให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้พิจารณาสั่งยุบพรรคก้าวไกล ตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2562 มาตรา 92 วรรค 1 แล้ว แล้ววันนี้ 2 กุมภาพันธ์ ไปยื่นเรื่องต่อปปช.ให้เอาผิดด้านจริยธรรมพรรคก้าวไกลและ 44 สส.ก้าวไกลที่เข้าชื่อแก้ไขมาตรา 112 ด้วยพฤติกรรมกัดกร่อนบ่อนเซาะด้วย ประเด็นนี้จะไปจบที่ศาลฎีกาโทษหนักกว่ายุบพรรค ยุบพรรคตั้งใหม่ได้แต่ผิดจริยธรรมมีทั้งตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้ง หรือไม่ก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต พระเจ้าส่งแฟกซ์มาอีกเมื่อกี้ว่า ใครเชื่อตี๋หัวตั้งศาสดาตาตี ชาตินี้มีแต่ว่าว เปลวสีเงิน 2 กุมภาพันธ์ 2567